สวัสดีค่ะ หมอเหมียวนะคะ วันนี้นะคะคุณหมอจะมาพูดคลิปเกี่ยวกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ คลิปนี้นะคะสำคัญมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะได้เรียนรู้กันนะคะ เกี่ยวกับโรคไข้หวัดใหญ่และวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ วันนี้ที่ต้องพูดเกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่เพราะว่าในยุค COVID สิบเก้า นะคะ ไข้หวัดใหญ่ก็กำลังจะมาแรงเหมือนกันนะคะ ในช่วงฤดูฝนเดือนหน้าที่จะมาถึงนะคะ ปัจจุบันก็มีวัคซีนปี สองพันยี่สิบ แล้วนะคะ ที่จะให้ คุณพ่อคุณแม่พาลูกๆหลานๆนะคะ มาฉีดได้นะคะ ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีการศึกษาในผู้ป่วยนะคะ ที่เป็น COVID สิบเก้า นะคะ พบว่ามีการติดเชื้อ Influenza virus หรือว่าไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยรวมกับ COVID สิบเก้า ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงเดือนหน้าฤดูฝนที่จะมาถึงนะคะ เราจะต้องป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ ที่จะมาติดแทรกกับ COVID สิบเก้า ที่กำลังระบาดในช่วงนี้นะคะอาการของไข้หวัดใหญ่เป็นยังไงบ้าง ไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีสองสายพันธุ์ สายพันธุ์ A กับ B นะคะ ที่สามารถติดต่อจากคนสู่คนที่เป็นสายพันธุ์ที่สามารถแพร่มาสู่ลูกหลานเราได้นะคะ องค์การอนามัยโลกเนี่ยได้มีการประกาศมาคาดการณ์ว่าจะมีการติดเชื้อในเด็กเนี่ยพบถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่จะติดไข้หวัดใหญ่ได้นะคะ ในผู้ใหญ่เนี่ยพบ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อาการของไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีอาการไข้ ไอ น้ำมูกนะคะ ครั่นเนื้อครั่นตัวปวดเมื่อยตามตัวในเด็กๆเนี่ยจะมีการปวดน่องปวดขาได้ในเด็กโตนะคะ หรืออาจจะมีอาการอาเจียนท้องเสียได้นะคะ ส่วนในเด็กเล็กๆก็จะมีอาการปวดหูเยื่อแก้วหูอักเสบนะคะ และอาจจะมีอาการปอดอักเสบได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากเลยนะคะ วันนี้คุณหมอเลยมาพูด ถ้าใครเห็นว่าดีก็ส่งต่อกดติดตามกดแชร์ส่งให้เพื่อนเป็นข้อมูลดีๆได้นะคะ อาการของไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะติดในช่วงที่เราได้รับเชื้อมา หนึ่งถึงสี่ วันเนี่ยสามารถที่จะแสดงอาการได้นะคะ อย่างที่คุณหมอได้กล่าวไปแล้วนะคะ การรักษาไข้หวัดใหญ่ก็คือรักษาตามอาการเช่น อาการไข้ อาการไอ อาการน้ำมูก กินยาลดไข้ ยาแก้ไอยาน้ำมูก และมียาต้านเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้นะคะ แต่สำคัญการป้องกันโรคที่ดีที่สุดในช่วงนี้ก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ซึ่งมีการคาดการณ์แล้วว่า ว่าสายพันธุ์ที่จะติดในช่วงฤดูฝนส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์ซีกโลกใต้นะคะ วัคซีนปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็มีวัคซีนสายพันธุ์ซีกโลกใต้ด้วยนะคะ กลุ่มเสี่ยงของ ไข้หวัดใหญ่ก็คือ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์คุณหมอคุณพยาบาลควรจะต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ สอง หญิงท้องหญิงตั้งครรภ์นะคะ แบบคุณหมอก็ควรจะต้องฉีดอย่างยิ่งนะคะ โดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์ที่มากกว่า สี่ เดือนขึ้นไป ควรจะปรึกษาสูตินรีแพทย์นะคะ ว่าการฝากครรภ์มีความปกติไหม สามารถได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ไหมนะคะ และสำคัญเด็กอายุ หก เดือนถึง ห้า ขวบนะคะ เพราะมีการศึกษาแล้วว่า COVID สิบเก้า ในช่วงเด็กน้อยกว่า ห้า ขวบนะคะ มีอาการปอดอักเสบได้นะคะ และสำคัญคือเราสามารถป้องกันไข้หวัดใหญ่ที่จะแทรกติดแทรกจาก COVID สิบเก้า ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กในช่วง หก เดือนถึง ห้า ปี และทุกช่วงอายุสามารถมาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้นะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุในช่วง ห้าสิบ ปีถึง หกสิบห้า ปีขึ้นไป ก็สามารถที่จะมาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้นะคะ ผู้ที่มีโรคประจำตัว หอบหืด โรคปอด เบาหวาน อ่า โรคตับ สามารถที่จะมาฉีดวัคซีนได้ โรคทาลัสซีเมีย โรคเลือดต่างๆนะคะอืมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องปรึกษาแพทย์ประจำตัวของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ วัคซีนไข้หวัดใหญ่อาจจะไม่ได้ป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ป้องกันโรค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ที่อยู่ในวัคซีน และก็สายพันธุ์ที่ระบาดในปีนั้นๆด้วยนะคะ ส่วนใหญ่วัคซีนก็จะเป็น สี่ สายพันธุ์นะคะ แต่สามารถลดความรุนแรงของโรคได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยมาพูดว่าเราควรจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กัน แต่ช่วงนี้ COVID สิบเก้า ระบาดนะคะ เราก็สามารถที่จะโทรไปสถานพยาบาลใกล้บ้าน โรงพยาบาลใกล้บ้านได้นะคะ ที่จะสามารถไปฉีดวัคซีน เลือกโรงพยาบาลที่คนไม่เยอะได้นะคะ หรือสถานพยาบาลที่ใกล้บ้านเราโทรไปสอบถามก่อนได้ว่ามีวัคซีนสายพันธุ์ใหม่ซีกโลกใต้สี่สายพันธุ์ปี สองพันยี่สิบ เข้ามาหรือยังนะคะ อ่า อันนี้ก็ให้เป็นความรู้คุณพ่อคุณแม่ไว้นะคะ เอ่อ วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยหลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยนะคะ สองสัปดาห์หลังจากฉีดนะคะ สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันถึงขนาดป้องกันโรคได้อย่างดีนะคะ อ่า แล้วก็หลังฉีดไปแล้ว หกถึงแปด เดือน สามารถที่จะมีภูมิคุ้มกันระดับสูงอยู่ และภูมิคุ้มกันจะลดลง นั้นไข้หวัดใหญ่เนี่ย เราจะต้องฉีดทุกปี มีสายพันธุ์เปลี่ยนทุกปี ระดับภูมิคุ้มกันอาจจะลดลงทุกปี เพราะฉะนั้นแนะนำฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปี โดยเฉพาะบุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ หญิงตั้งครรภ์ควรจะฉีดนะคะ บุคลากรทางการแพทย์เนาะ แล้วก็เด็กๆนะคะ เหมือนที่คุณหมอได้กล่าวไปแล้ว คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ มีคำถามเกี่ยวกับลูกๆ พัฒนาการลูก วัคซีนลูกนะคะ หรือว่าคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูก สามารถ inbox นะคะ ส่งคำถามมาที่คุณหมอได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ส่งต่อความรู้ดีๆให้เพื่อนๆได้นะคะ วันนี้คุณหมอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ